ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะ
อภิวา
ทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภารังอายัญจะโคทากินาทินนาสังกัมหิสุปฏิทิตาทีครตังหิตายะสถานะโสอุปกาปฏิโสยาติธัมโมจะอายังนิทาสิโตเปตานะโพจาจกตาอุราราภรัญจะภิกขุนมโนปทินนังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนาปกันติอายุโทภระโททีโรวันนโทปฏิภาณโทสุขาสคาตาเมธาวีสุขังโสอธิกาจติอายุทัตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยาสวาโหติยาตยาทุปปจติติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุสาธุครับ ท่าน